ธนาคารกลางออสเตรเลียหรือว่า RBA ประกาศลดอัตราการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจในปีนี้จากร้อยละ3.5เหลือเพียงร้อยละ3ในขณะที่ก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่วันค่ะ RBA ก็เพิ่งประกาศลดดอกเบี้ยเหลือร้อยละ3.75เเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศที่กำลังอยู่ในภาวะซบเซา,าท่าทีดังกล่าวของ RBA นะคะทำให้นักวิเคราะห์มองว่าทางการออสเตรเลียกำลังวิตกกังวลว่าสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจที่กำลังแพร่ระบาดไป ทั่วโลกกำลังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจภายในของประเทศก่อนหน้านี้เศรษฐกิจของออสเตรเลียเจริญเ,เติบโตอย่างรวดเร็วจากปริมาณการส่งออกแร่ธาตุและทรัพยากรธรรมชาติแต่วิกฤตเศรษฐกิจในยุโรปและสหรัฐรวมถึงการที่จีนและอินเดียมีอัตราจเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจช้าลงก็ทําให้ความต้องการแร่ธาตุและวัตถุดิบต่างๆในตลาดโลกตกต่ําซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อภาคอุตสาหกรรมเหมืองแร่ของออสเตรเลียอย่างมากนอกจากนี้ภาคธุรกิจอื่นๆ ในประเทศก็กําลังประสบกับภาวะซบเซาอย่างหนักเช่นกันโดยเฉพาะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ซึ่งในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาอัตราการขายบ้านใหม่ในออสเตรเลียก็ตกต่ําลงมากที่สุดเป็นประวัติการในรอบกว่า10ปีในขณะที่เงินดอลลาร์ออสเตรเลียก็แข็งค่าขึ้นกว่าร้อยละเเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐจงสนจนส่งผลกระทบต่อธุรกิจส่งออกอย่างหนักนะคะจากการที่สินค้าของออสเตรเลียแพงขึ้นกว่าประเทศคู่แข่งนั่นเองค่ะ masking serious